วิธีการจัดการเอกสารบัญชีและภาษี เอกสารขาย ซื้อ ใบแจ้งหนี้ ใบส่งสินค้า ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ถ้ามี รูปภาพประกอบ สำเนาบัตรประชาชน เอกสารที่ต้องนำไปให้ลูกค้าตอนรับเงิน ใบเสร็จรับเงิน2ฉบับ ต้นฉบับให้ลูกค้าสำเนาเราเก็บไว้ ขอใบหักภาษีณที่จ่ายที่ถูกหักไว้จากลูกค้า ภงด3ถ้ามี เช็คหรือเงินสดนำฝากธนาคาร เอกสารที่ต้องเก็บเข้าแฟ้มไว้ ต้นฉบับหนังสือรับรองการหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายที่ได้รับจากลูกค้า สำเนาใบเสร็จรับเงินใบนำฝากธนาคารคู่ฉบับสัญญาโดยเย็บเข้าเล่มให้เป็นชุดสำหรับงานนั้นๆและปะหน้าด้วยใบสรุป
รับทำบัญชีร้านค้า TikTok Shopee Lazada พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า 10,000 บาท แถมเอกสารบัญชีและภาษี แถมตัวอย่างสัญญาธุรกิจ แถมคู่มือแอดมินและงานเอกสาร รวมทุกรายการปกติ 15,000 บาท เหลือเพียง 6,590 บาท รับจดทะเบียนบริษัทรวมค่าธรรมเนียมของกรมพัฒน์พร้อมของแถมสุดพิเศษมูลค่ากว่า 35,000 บาท แถมโปรแกรมแพ็กเกจสูงสุดมูลค่า 12,500 บาท แถมคอร์สสอนวางระบบบัญชีมูลค่า 14,500 บาท ชุดเอกสารบริษัทจัดตั้งครบเซตมูลค่า 8,000 บาท รวมทุกรายการราคาปกติ 35,000 บาท ราคาเพียง 15,000 บาท